ตอนนี้อยู่ร้านเปิ้ลหาดวอนเดี๋ยวดูว่าอาหารเขาจะเป็นยังไง นะ อร่อยไหม
โอ้ยใส่ผ้าใบมาไม่งั้นจะได้ใส่
จ้าจ๋า
เรามีเหมือนกันเลยนะสามคนเนี่ย
จ้าจ๋ามาด้วยเหรอจ้าจ๋ามาจ้าจ๋าว่าเอ็ม
สวัสดีครับทุกๆคนครับ
สวัสดีค่ะ ดรเป็นปรีช่องสัพเพเหระแล้วก็
แต่จริงๆอ่ะหมึกผัดหมึกกระตอยน้ำดำอ่ะ
อ่าอาจารย์หมวยคนงามนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านเจเปิลหาดวอนค่ะ
เออแกงคั่วปูยอด
ตามรอย
เอ่อ
มะพร้าวอ่อนเอามีแกงส้มไหมนี่
มาตามรอยที่เขารีวิวว่าอาหารทะเลอร่อย
รีวิวกัน อืม
พอไปดูที่จอเขาบอกว่าจอปูก้อน
นี่ไงลูก
สามชั้นทอดน้ำปลา
นี่
เออ รายการอาหารที่เมนูที่น่าทานนะ
ไข่เจียวไข่เจียวปู
ไข่เจียวปูแกงคั่วปูยอดมะพร้าวแกงส้มกุ้ง
ส่วนใหญ่เน้นเน้นเน้นปู
หมึกไข่มะนาว
นะ
ยำกุ้งสดโอ้ยเยอะแยะ
ก็มา มาเป็นคณะนะครับ มาหลายคน
ค่ะ
นี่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 
วันนี้พาคุณยาย วันนี้พาคุณยายคุณติ๋มแล้วก็
นะ
คุณเชอรี่คุณนิว
อัง
อ๋อส่วนมีไหมคะดูแล้ว
เอาเอาส่วนในนี้ไม่มี
ค่ะ ก็เดี๋ยวมาติดตามเมนูนะคะ
นะ
ว่าน่ารับประทานแค่ไหน วันนี้เรานั่ง
อ่า
ปลาหางเหลืองคืออะไร
ข้างๆกับ อ่าเขาเรียกอะไรข้างๆกับอะไรนะคะ
อ่าข้างๆกับอินฟลูเอนเซอร์
มาจากสโลวาเกีย
ดิมสโลวาเกีย
จาก อินฟลูเอนเซอร์ของสโลวาเกีย
ค่ะ
ไข่ปลา
เราเจออิน
นะยูทูบเบอร์
ยำสาม
ค่ะ
นะช่องอะไรนะช่องอะไรนะ
ช่อง ช่องเอมินินี่ไงคะไปสิคะ
นะดิวกิน
อืม
ช่องเอมินิก้านะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ
ช่องเอมินิกา
M E M สองตัวนะคะ แล้วก็ I N I K A ค่ะ M mini ค่ะ
เดี๋ยวอาหารมาเดี๋ยวเรามาดูกัน
ค่ะ
ว่าวันนี้สั่งอะไรมาที่น่ากินบ้าง แล้วอร่อย
ทะเล
อร่อยสมกับคำล่ำลือหรือเปล่า
ทะเล
ใช่ใช่ถ้าดีก็มา
กะหรี่อะ ทะเลผัดผงกะหรี่ยัง
เดินรอยตาม
ทะเล
ใช่
มาตามรอยมาตาม
นี่เมนูแรกอะไรครับเนี่ย
เป็นแกงส้มไข่รีกิว
ไข่ปลา
ไข่ปลา
ปลาเรียวเซียว
ริวคิวอ๋อ
ไข่ปลาเลยนะ
เรียวเซียวกระป๋องที่
เรียวเซียว
ยายไปเคยกิน
เดี๋ยวลองชิมดู
เหรอไข่อะไรนะไข่ปลาแกงปลา งั้นเดี๋ยวเอาถ้วยอัน ขอถ้วยอีกใบสิขาดถ้วยอีกใบหนึ่งเอาให้เอ็มม่าก่อนนะ
อืม วันนี้เป็นวันแรกนะครับ ที่กลับมากินข้าวแบบปกติ ที่จะไม่กินแบบ carnivore diet แล้วนะครับ
วันนี้มาฉลอง
เพราะว่า
ไม่จำได้แต่ว่าแม่
ที่
มาเที่ยว
แม่ไปทำเองกับกระเทียมให้เขาไง
ทริปพิเศษ
ข้าวคำแรกของหกสิบวัน
คนใจตังนั่งหัวโต๊ะ
อืม อร่อยครับ
ปลาหมึก
อืม อร่อย
ไม่ย่อยยาย
มันเหนียวไปใช่ไหม
ไม่ไม่ย่อยเลย
มีหอยจ้อ
ปูจอค่ะ
ปูจ้ออ่ะจ้อปู แล้วก็อันนี้หมึกหมึกผัดอะไร
หมึกผัดไข่เค็ม
หมึกผัดไข่เค็มอ๋อน่ากินน่ากินผัดไข่เค็ม
ฮอตนิวขอโทษ
อืม
จริงอ่ะ
หอมนะคะ
อืม ออกมาทีละอย่างก็หมดทุกอย่างเลยอืม ปูจอปูจอจอปู
โอ้ปูเยอะเลย
เขาให้ปูเยอะ
ก้อนละสามสิบห้าบาท
อืม อืม
ก้อนเดียวนะ
ถือว่าไม่แพงนะ อร่อยกว่า
อืม
ไม่มีเมนูกุ้ง
อืม อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อยอร่อยคืออาหารเขาออกมาทีละอย่าง แต่ละอย่างก็หมดไปเลยหมึกผัดไข่เค็ม แต่ปลาหมึกนี่ชิ้นใหญ่นะ ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่
ที่เราที่เราคุยกับพี่
อืม อืมแกงส้มรสชาติพอดี
อืม
คือการการกิน carnivore diet เนี่ย มันไม่น่าจะอยู่เมืองไทย เพราะว่าเมืองไทยเนี่ย อาหารดีๆ เยอะแยะไปหมดเลย
อาหาร
ต้องยอมรับอาหารรสชาติดีอะฝีมือการทำกับข้าวทำอะไรพวกเนี้ยนะเขาทำได้ดี เพราะฉะนั้น
ถ้าไม่กินก็เสียดายนะเขาเรียกว่าเกิดมาเสียโอกาส
ใช่ใช่ อุตส่าห์เป็นคนไทยแล้ว
เราโชคดีแล้วค่ะที่เราอยู่เมืองไทย
อืม
เมืองไทยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหาร
อืม
อุดมสมบูรณ์แล้วก็เก่งในเรื่องรสชาติ
เหรอ
อาหารอร่อย ทั่วโลกเนี่ยนิยมมาเมืองไทยต้องทานอาหารไทย
ใช่ อืม
เราเป็นคนไทยภูมิใจนะเนี่ยรับประกันเขาเรียกว่าปูปูก้อนผัดผงกะหรี่
ปูก้อนผัดหอม
อืม
อ๋อปูปูก้อนผัดหอมก็คือเป็นต้นหอมนะคะ
อืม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 
ก็หอมจริง ๆใส่ผงกะหรี่
กะหรี่ อ๋อผงกะหรี่ไม่ใช่ดอกหอมใส่เพื่อนดอกหอม
ค่ะ
อืมอืมอืม
ใช่ หอม ก็มองดูแล้วนะ ร้านเล็ก ๆ แต่ก็มีคนมาใช้บริการเยอะ มีลูกค้าเยอะนะคะ แล้ว
ชิมชิม
ชิมแล้วก็อร่อยอะแกงส้มอร่อย แล้วก็มีอะไรนะที่เราจ้อปูก้อนอร่อยอะต้องสั่งเพิ่มจานสอง
ชิมชิมชิม อืม
นิวถึงไหมคะ
เนื้อปูคำๆเลย
พี่คุณยาย
เอาข้าวอีก
ปูก้อนก็คือปูที่ทำเป็นก้อนแล้ว
อร่อยค่ะ คุณติ๋มเป็นเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารยังบอกคนตัก
อ่าอ่าบีบีบี
นิวตักตักสวยเขามืออาชีพเขาฉันมือสมัครเล่น
หอยนางรมเป็นตัว
อ่ะหญิงลุก เออ กระโดดขึ้น เออ
อ่ะเอ็มมามาถ่ายรูปก่อนขอ
อันนี้
จออีกอันหนึ่งของนิวค่ะ
นี่
เดี๋ยวตักให้
นิวมันนิวจะเงยยังไงอ่ะ มันหัวตัดอ่ะ เดี๋ยวเอมม่าก็ นิวถ่ายนี้ยัง
เป็นวิดีโอหรือว่าเป็นรูป
ภาพก็ได้
อ๋อ ได้สักครู่แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะลูก
ไข่ไหม
แก้วไม่สวย เอาสีราชาไว้ตรงนี้อ่ะ
แล้วก็เห็นไข่ไหม
เห็นหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวดูราคานะเพราะว่าจำราคาไม่ได้ยังไม่ได้กินไข่เจียว
นี่กั้งทอดกระเทียม
ยังไม่ได้กินเหรอ
แกะให้เรียบร้อย อร่อย อร่อย ก็ทำไม่กี่เมนูในเมนูดูแล้วนะ มีไม่มีไม่กี่เมนูแต่ว่า แต่ละอันตัวเนี่ย เด็ดๆทั้งนั้นเลย เด็ดๆทั้งนั้นเลย
ขอกั้งหน่อยลิงไม่กินกั้งเหรอ
ที่นี่มีปูปูก้อน
กั้งอยู่นี่ไง
มีกั้ง
มีแกงอะไรนะ แกงหน่อไม้อะไรนะ แกงคั่ว
พวกไอ้นั่นยอดมะพร้าวอ่อน
ยอดปูก้อน
ปูก้อนเรียกปูก้อน
อร่อย หมวยอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
เนี่ยอร่อยทุกเมนูเลยนะครับ
ก็อยากจะ
เราขายไม่ได้
อยากจะ confirm ว่าอ่าร้านเจเปิลหาดวอนเนี่ยโอเคไม่ผิดหวังเนาะสมคำล่ำลือผิดหวังเนาะสมคำล่ำลือรวมทุกเมนูที่เขาขึ้นป้ายเมนูแนะนำอร่อยทุกอย่างค่ะ
อืม
อร่อยเจริญอาหารเหมาะกับมื้อกลางวันนะคะ ใครที่ลดความอ้วนไม่แนะนำค่ะ
เออทำไมอ่ะยังกินเก่งอ่ะ
มันอร่อยอะ
อันนี้เหรอคะบรีชอบแกงส้มไข่ปลาเจียวรสชาติดีนะ
อันนี้ อันนี้กุ้ง
ก็
ทอดกระเทียม
ไข่เค็มเนี่ยร้านโปรดคือร้านปีชา แต่ว่าที่นี่ก็ถือว่าสู้ได้นะคะแกงส้มไข่ปลาให้กี่คะแนนคะ
คะแนนเต็มสิบ
คะแนนเต็มสิบให้กี่คะแนนแกงส้มไข่ปลาเต็มสิบอ่าตบมือค่ะปูผัดผงกะหรี่ให้กี่คะแนนเต็มสิบเหมือนกันค่ะ
อืม
ไม่ขาดเลยอ่ะ
คุณยายคุณยายเจริญอาหาร
อืม
แม่ชอบอะไร แม่ชอบอะไรที่สุด เอาที่สุด
ปูจอค่ะ
ปูจอ
ค่ะ ปูจอเนื้อปูแน่น เป็นก้อน
เทียมกับกั้งกระเทียม
อ่ะน้าปูน้าปู
อืม
ชอบอะไรที่สุดคะ
อืม จริงๆอะชอบทุกทุกทุกหลายเมนูนะครับ แต่ว่าหมึกไข่หมึกผัดไข่เค็ม
ปลาหมึกผัดไข่เค็ม
อืมน่าอร่อยนะหมึกไข่เค็มเน่งหนึ่งดีแล้วก็เนื้อ เนื้อปลาหมึกแล้วก็ไข่เค็มได้รสชาติดี
กลมกล่อม
อืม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 เออ
น้ำหมวยชอบอะไรคะ
ค่ะสำหรับน้ำหมวยนะคะน้ำหมวยชอบทุกเมนูแต่พิเศษตรงนี้ค่ะ ตั้งแต่เกิดมา 50 กว่าปีเนี่ยนะว่ากั้งกั้งที่นี่ใช้ได้ เพราะปกติไปไหนกับน้าปุกั้งไม่สั่ง หรือสั่งก็ไม่อร่อยแต่อัน
เพราะมันแกะเอง
อันนี้ confirm ว่ากลมกล่อมกั้งค่ะกั้งค่ะ
อืมครับ
ยกให้กั้งค่ะ
อื
อร่อย
อร่อยฮะ
คือคือกั้งอ่ะเขาผัด ผัดแบบ
ทอดทอด
ปกติหนูไม่กินเออทอด
คือก้างเขาสด
เลยนะ
มันอิ่มละ
ตัวใหญ่ดิ
เอาไข่ที่มีหอยนางรมไหมมีไหมเหลือไหมหอยนางรมเหลือไหมไข่อะ
นี่ไง
อืม
อันนี้ก้อนนี้มี ก้อนนี้มี
อ่าพอละไข่ที่มีหอยนางรม
ยาย มีหอยนางรม มีหอยนางรม
เดี๋ยวเราจะแวะไปหยิบอีกแป๊บ
โอ้โหท้องโต
อืม
ใครเป็นคนพูดมันรู้ว่าเธอโกหกตัวเธอ
ร้านนี้
ผ่าน
ให้ให้สิบเต็มสิบ
ผ่านเยี่ยม
ให้ให้สิบเต็มสิบอ่า
อร่อย
อร่อย
อร่อยอร่อยกว่าแถวที่น้องปลื้มอยู่อะตบมือให้กับเมนูมื้อนี้
ใช่ เยี่ยมครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับเออเจ้าภาพเจ้าภาพ
ขอบคุณพี่เชอรี่ค่ะสำหรับโปรแกรมอาหารกลางวันนี้นะคะ วันนี้อร่อยมากอ่ะตบมือค่ะทุกคนตบมือค่ะตบมือค่ะ ถือว่าโปรแกรมเขาเรียกว่าถือว่าภารกิจสำเร็จนะคะ ภารกิจสำเร็จค่ะ เย้
ให้สิบเต็มสิบ
คนละล้านสิบเต็มสิบ
อืม
สิบเต็มสิบ
อืม